อ่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ เราก็เดินทางมาถึงนะคะ สามแยกนะคะ บ้านป้าคำใสแล้วนะคะ ก็มีค่ะ ก็มีข่าวดีนะคะ ให้ป้าคำใสนะคะจาก เอฟ ซี นะคะ จากอเมริกานะคะ มอบนะคะ ข้าวห้าสิบกิโลนะคะพอดีซื้อข้าวกับย่าอาชินะคะ มาให้ป้าคำใสห้าสิบกิโล พอดีเราก็จะเอามามอบให้ป้าคำใสไม่แม่เราอยู่พุ่นบ่
อืมไปพุ่นเลยบ่
เออเราเรานึ่งข้าวอยู่พุ่นได้เอ๋
อืม
นุ่งพื้นนุ่งพื้นเราอยู่นี่บ่หรือว่าเราอยู่นี่เหรอมาบ่เลยเลย
หรือ
อยู่นี่บ่เอออยู่นี่อยู่นี่เอาเอออยู่นี่แล้วเรามานอน เรามานอนบ้านหลังนี้แล้วเดี๋ยวพอดีบ่อึ่งมันมาแบะเอาเบาอึ่งมาแบะเอา
ถอยบ่
ไม่ละถอยบ่
อืม ถอยมันไก่โพด
บ่ในบ้านมาบ้านโอ้ได้รถงามแต่เราเบาอึ่งเพิ่นน่ะพูน
ช่างดำ
ช่างดำโอ้ช่างดำรถงามแท้เนาะอ่ะป้าใส่เด้ซะญี่ปุ่นแล้วบ่จ้าสวัสดีจ้าดำช่างดำมาโจมเอาเขาเข้าอันแม่สมอนเราเราซื้อเฮอเราซื้อเขา
ใส่สมอนถ้วยน้อย
แม่ป้าสมรชัยพรป้าสมป้าเพชรสมรชัยพรจากอเมริกา สั่งข้าวเหนียวให้ป้าคำใสห้าสิบกิโล
ๆ
ให้แม่คำใสกิน
หัวเอวหักตัวโตมีไหมนะ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้เอาทีละกระสอบ
ให้มันจบแล้วเลย
โอ
ไม่ต้องเว้า
้เอาทีละกระสอบก็ได้
หน้าห้างข้างตู้เย็นน่ะ
มาแต่ปุ่นเลยบอก
เออมาแต่พูนละเอาไปสีบ้านโหด
โอ้ยคือเก่ง
เพราะเราเอาซอกกระสอบยังวะอัน
เออ
พี่เพชร
ครับ
พี่เพชรสมรชัยพรน่ะนะอยู่อเมริกาน่ะสั่งให้เจ้า
อ่าขอบคุณมากๆนะคะ พี่เพชรสมรไสยพร
ชัยพรสำราญชัยเดช
เอออ่า แล้วก็น้องสำราญไสยเดช
อ่า
แล้วก็อีกผู้หนึ่ง ลืมละ ลืมแล้วนะพี่เพชรสมรเพราะว่าลดลงแล้วจำไม่ได้จำได้แต่
เออ อ่า
แม่อ่าพี่เพชรสมรไสยพรสำราญไสยเดช
เออจ้า
อ่าผู้ชายน่ะไม่รู้ว่าอะไรจำไม่ได้ก็ขอบคุณมากๆเด้อ
จ้า
อ่าพี่อ่าเพชรสมรไสยพรขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล ย่าอาซิก็เหมือนกันที่
อ่า
นำข้าวมาให้นี่ก็ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สิน
จ้าสาธุ
เงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง
จ้า
บุญกุศลนี้ขอให้กลับไปหาย่าอาซิกับ พี่เพชรสมรไสยพรสำราญไสยเดชเป็นหมื่นเท่าล้านเท่าด้วยเทิน
จ้า สาธุสาธุยา เป็นนเลอเจ้า
อ่า อ่ากำลังหัดย้างไปหันมานี่
โอ้ บ่
กำลังหัดขี่รถ
อันมาอยู่พีแล้วบ่วันนี้นะ
เจ็บเออว่าแล้วมานอนพีล่ะ
อืมมาอยู่เฮือนหลังเก่า
เพิ่นว่าเพิ่นมานอนพี
อืม
ก็เลยมานอนพีเพิ่นอยู่
เออทำทำความสะอาดแล้วอันอันนั้นผัดบ้านอีอีจังหวัดหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นจังหวัดหนึ่ง
เออจังหวัดอันนี้เอ่อจังหวัดสกลนครอันนั้นจังหวัดมุกดาหาร
อืม อ่ามาอยู่สกลนครลองเบิ่ง
นั่นละเพิ่นก็บอกว่า
อืม อืม
ไกลเพิ่นอันผู้อยู่อันใจยาก เห็นบ่สางดำกะมาอยู่
เออ เอออืม
สองเทือละได้คอยนะเที่ยวนี้นะนะ
บ่เออแล้วมาอยู่พี
เออก็เลยว่า จะมาอยู่ตรงนี้
อ่า
ลองดู จะได้สบายขึ้น
เออแม่นเฮือนหลังเก่าเฮาอยู่แต่เก่าแต่กี้
เก่านี่ละก็เลยย้างมา
ย้างมา
เมื่อยเติบอยู่
บ่ย้างมาแต่พูนแล้วบ่
ไป เออยางมาแต่พุ่นแล้ว
อื
ไป
ม
อ่าคิดว่าเห็นคลิปเนาะเขาส่งมาให้ว่าย่าชิมาผ่าตัด
เออแม่น
เอ้าผ่าตัดอะไร
ผ่าตัดลิซิโดงไปไปมื้ออื่นนี่ล่ะไปผ่าอยู่มุก
โอ้ ก็
อืมพอได้ไปผ่า
ขอให้โชคดีขอให้ราบรื่นไปด้วยดี
จ้าจ้าจ้า
เนาะก็คิดถึงกันทุกคนนั่นแหละแต่มันไปไม่ได้
นะ แม่น เฮาก็อันนั้นแหละแม่น
เดินก็เดินวินวินเวียนเวียเวียอยู่วิน
อืม จ้า
เดินไม่ตรงได้ย่าชี
แม่น
หัดเดินพยายามหัดเดิน หัดไปหัด
อืม หัดไปหัดมา
เดินอยู่ตลอดวันนี้หัดขี่รถไปบ้านกกตูม
บ่
อ่าให้อ่า ไอ้เจมส์ขี่ หัดสะสอน ก็ยังเวียนเวียนอยู่ให้หยุด ก็เลยว่าโอ้ยไปไกลไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ได้ขี่รถก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าจ้าอันนี้ค่อยมือละเด้อนี่เด้อ
จ้าเอาโชคดีเด้อขอให้ราบรื่น
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ผ่าตัดก็ขอให้หายไวๆเด้อ
จ้า
จ้า
เอาไก่เก่งสิเลย เอาไก่เก่งสิเลยจ้าดีจ้าไปเอาไก่เก่งสิเลย
เอาไอ้เต๋มารถเย็บบัดนี้
อ้าวรถเย็บซ้ำ
เออ
อันนี้บ่
เออมันมันเย็บอยู่นี่แล้วมองนี่แล้วนี่มันออกมาทาง
บ่โอ
มันเฮานอน้แล้วใครพอพัดค่ะ
บ่ เออ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้าเมื่อละได้บ้านนี้ ได้บ้านเลขที่เรียบร้อยสังดำ
เบลอโอ้ย
อันนี้เฮิรนเจ้า
มันมีแมนเลือดคอย
อันเลิศสะเฮิรนเจ้าหลังละ
ได้มันมีแต่ป้ายซื้อ
บ่
เดี๋ยวเอาบ้านเลขที่ที่ซื้อพอมันมีคนอยู่หนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งพอ
บ่ โอ้หนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> จ้าเมื่อละ
นี่ดูหมอกดิ สวยมาก
หมอกลงสวยมากเลยลูกคุณ หมอกลงฝนตกหยุดนะคะหมอกก็จะลง ดูเขาแถวเขาเขานี่มันจะเมื่อก่อนพ่อแม่ปะพู ผีบุ้งบ้างย่างไส้ย่างพูเลยแล้วพู <laughs> พไดยาน
เฮานอน
เออเฮานอนแล้วเร็ว
เฮานอนไป
ผีบุ้งบ้างย่างไส้แล้วพูมันขาวก็โพ้นเนี่ยนั่น สมัยก่อน พ่อแม่จะให้ลูกเข้าไปนอน ฝนตกแล้วหมอกมันลงแถวเขามันจะเป็นขาวขาว
นี่บอกคือกระจกเลย
มันบัง บังไม่เห็น เออมันไม่เห็นบังอ่ะบัง ถึงแล้วสี่กอ ข้าวเขียวแล้ว มาตอนนี้ข้าวเขียว ข้าวเขียวอ๋อเรียกว่าข้าวค่ะหน้าเขานี่มันไม่ได้น้ำเนาะ เขา นี่ก็จะเป็น ทุ่งนาหลวงนะคะ ถึงกกอกแล้ว ดูวิวทิวทัศน์ไปกันนะคะ แถวแถวภาคภาคเหนือบ่ เพชรบูรณ์แถวเพชรบูรณ์บ่ จะเป็นแบบนี้เหมือนเราเลยเนาะ อันนี้คือนาทุ่งนาหลวง บ้านกกอก
ก็ดำ
บางเจ้าก็เป็นกบเป็นกอและบางเจ้าก็เพิ่งดำ หมอกหมอกหมอกค่ะ เอฟ ซี หมอกลง โอ้หน้าประจิ๋วก็ดำเขามาแก้ก็ดำแล้วแล้วเนาะโอ้ยยังบ่ของเพิ่นยังบ่นี่ ยังตะกร้า เออหนึ่ง
โอ้เขียวไว้
ของเฮานะ เขียวคักแต่เนาะ
สอง
มันติดแล้วบ่เอ ไม่มันกอเข้าน่ะติดเดียวแล้วบ่ไม่ห่างแล้วบ่
จะไม่ห่าง
บ่
ใหญ่
มันใหญ่แล้วสิตะกี้มันห่าง ของใครเพศเนี่ยเขาตัดแล้วเนาะ โอ้เขียวไว้เนี่ยเนาะเฮ้ยหน้า ลูกแต่เนี่ย จ้าโอเคถึงกกอกแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะที่อุดหนุนลำไยข้าวเหนียวย่านะคะขอบคุณเพื่อนสำราญมากๆนะคะ ขอบคุณสวัสดี